อ่าสวัสดีนักเรียนทุกๆคนครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องรากที่สามของจำนวนจริง เมื่อ a เป็นจำนวนจริงใดๆ รากที่สามของ a ก็คือจำนวนที่ยกกำลังสามแล้วมีค่าเท่ากับ a อ่ะมาดูตัวอย่างกันเลย รากที่สามของแปด อะไรอะไรล่ะแปดจะทำยังไงให้มันยกกำลังสาม อ่ะข้อนี้ รากที่สามของแปดก็คือ แปด เขียนออกมาก็คือสองคูณสองคูณสอง สองคูณสองคูณสอง สองคูณกันสองตัวอ่ะสามตัว ได้สองกำลังอะไรครับสองกำลังสาม อ่าเมื่อข้างในรากกำลังสามแล้วก็จะสามารถถอดรากได้นั่นเองตอนนี้เลยคำตอบก็คือสอง อ่าอันนี้รากที่สามของลบแปดก็คือ ลบสองคูณ ลบสองคูณ ลบสองคูณกันสามตัวก็จะได้อะไรครับเนี่ย เปลี่ยนเป็นรูปเลขยกกำลังก็คือ ลบสองกำลัง สาม เห็นไหม กำลังสามเหมือนกันแล้วเนาะก็จะสามารถถอดรากได้ข้อนี้เลยตอบ อะไรครับตอบอะไรครับ ตอบลบ สองนั่นเอง อาจจะสังเกตว่าดูสองข้อนี้ อ่าข้างบน ข้างบนแปด รากที่สามของแปดข้างล่าง รากที่สามของลบแปดจะสังเกตว่า เมื่อกำลังสามแล้ว คำตอบมันจะไม่เหมือน รากที่สอง ที่เป็นกำลังคู่แต่ตัวนี้เป็นกำลังคี่ก็คือกำลังที่สามแสดงว่าข้อนี้ก็จะสามารถตอบได้คำตอบเดียวก็คือ คำตอบที่เป็น บวกแล้วก็คำตอบที่เป็นลบนั่นเอง ตัวนี้ก็จะได้คำตอบเป็นสองตัวนี้ก็จะได้คำตอบเป็นลบสอง ต่อมาข้อนี้ รากที่สามของสามร้อยสี่สิบสาม คืออะไรครับ แยกออกมาคิดเป็นกำลังสามได้อะไรครับ ได้อะไรเนี่ย อ่า แล้วก็คิดออกมา เป็นการแยกตัวประกอบเนาะ สาม สี่ สาม หารเจ็ด สาม สี่ สาม คิดเป็นในใจ เจ็ดอะไรเป็นสามสิบสี่ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด อ่า เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด สามร้อยสี่สิบสาม อ่า ไม่ใช่ สาม สี่ สาม ยี่สิบแปด เนาะ ยี่สิบแปด อ่า สามสิบสี่ลบยี่สิบแปด เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เท่ากับ หกสิบสาม อ่า โอเค ลบออกมา แล้วก็เอาสามดึงลงมาเนาะ ก็จะได้หกสิบสาม ต่อมา เจ็ดอะไรเป็นหกสิบสามเนี่ย เจ็ด เก้า ตอนนี้คิดง่ายๆเลย เจ็ดอะไรเป็นสี่สิบเก้าเนี่ย เจ็ด เจ็ด แสดงว่าข้อนี้ ก็คือเจ็ดอะไรครับ เจ็ดกำลังอะไรเนี่ย คูณกันสามตัวก็คือเจ็ดกำลังสาม ดังนั้นข้อนี้ก็คืออะไรครับ เจ็ดกำลังสาม สามารถกำลังสามแล้วเนาะ เลยสามารถดึงออกมานอกนอกรากได้เนาะ ก็คือคำตอบข้อนี้ก็คืออะไรครับ เจ็ด อ่า ข้อนี้ก็คือเจ็ด ส่วนข้อนี้เหมือนกัน มันติดลบไง กำลังสาม ยังไงมันก็ต้องเป็นติดลบอยู่แล้วคำตอบของมันเนาะ ข้อนี้เลยเท่ากับลบเจ็ดกำลังสาม กำลังสามแล้วก็จะสามารถดึงออกมานอกรากได้ คำ คำตอบข้อนี้ก็คือลบเจ็ดนั่นเองอ่า มาดูที่การหารากที่สามกันเลย ครูขอลบก่อนเนาะ ตัวนี้ รากที่สามของห้าร้อยสิบสอง ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรที่มันกำลังสามแล้วได้ห้าร้อยสิบสอง เราก็แยกตัวประกอบออกมาเหมือนเดิม ห้าร้อยสิบสอง ข้างหลังคือเลขสอง แสดงว่าตัวที่หารลงตัวก็ต้องเป็นเลขคู่ก็คือสองเนาะ สองอะไรเป็นห้า ไม่มีก็เป็นสอง สองเป็นสี่ สอง สองเป็น สี่ ห้าลบสี่ ได้หนึ่ง เอาสิบเอาหนึ่งลงมาก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด สองอะไรเป็นสิบเอ็ดไม่มี ก็มีใกล้เคียงสุดก็คือสอง ห้าเป็น สิบ ลบกัน หนึ่ง สองดึงลงมาสองอะไรเป็นสิบสอง สอง หก ห้า ต่อมา สองอะไรเป็นสองร้อยห้าสิบหกเนี่ย สองร้อยห้าสิบหกเนาะ สอง หนึ่งเป็น สองอ่าตัวนี้ได้เหมือนกันตัดทิ้งเอาห้าลงมา สองอะไรเป็นห้า สอง สองเป็นสี่ไม่มีก็สี่ ห้าลบสี่เท่ากับสิบหกเนาะสองอะไรเป็นสิบหก สอง แปดอ่าประมาณนี้ สองอะไรเป็นร้อยยี่สิบแปดเนี่ย คิดง่ายๆเลยสองอะไรเป็นสิบสอง สอง หก สองอะไรเป็นแปดเป็นสอง สี่อ่า ครูแยกกลับมาคิดตรงนี้ สองอะไรเป็นหกสิบสี่เนี่ย สอง สามตัวนี้ล่ะ สอง สามเป็นหก สองอะไรเป็นสี่ก็คือสอง สอง เดี๋ยวนะ สาม สอง สองอะไรเป็นสามสิบสองเนี่ยสอง สิบ หกตัวนี้ก็จะเป็นสองอะไรเป็นสิบหกคือสอง สอง แปดอันนี้ล่ะสอง สี่หรือตัวนี้เป็นสอง สองอ่าดู ดูซิว่ามันมีเลขสองกี่ตัวเนี่ย อันนี้คือครูเอามาคิดด้านนี้นะ มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มี แสดงว่า สองร้อยห้าสิบสองก็คือสองกำลังอะไรเนี่ยสองคูณกันเก้าตัวก็คือสองกำลัง เก้า แต่เราต้องการหาอะไรล่ะเราต้องการหารากที่สามเนาะ แสดงว่า รากที่สามของสองกำลังเก้าจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็จะเท่ากับ แยกออกมาคิดสองกำลังเก้าคืออะไรครับก็คือ สองกำลัง สามคูณสองกำลังสามคูณสองกำลัง สาม สองกำลังสามมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยมีทั้งหมด สาม ตัว ก็จะสามารถดึงออกมานอกรากได้กี่ตัวครับสาม ตัว ดังนั้นข้อนี้เลยเท่ากับอะไรครับก็คือสอง คูณสองคูณสองหรือเท่ากับ แปดนั่นเองอ่า รากที่สามของห้าร้อยสิบสองก็คือ แปดอ่าต่อมา ข้อที่สอง รากที่สามของ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นี่คิดง่ายๆเลยก็คืออะไรครับก็คือ สิบคูณสิบคูณสิบ ก็คือสิบกำลังอะไรเนี่ยสิบกำลังสามแสดงว่าตัวนี้จะสามารถ ถอดรากที่สามได้ก็คืออะไรครับ ข้างในรากกำลัง ถอดรากที่สามฮึบ ข้างในรากกำลังสามแล้วก็คือสิบกำลังสามก็จะสามารถถอดรากได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ย เดี๋ยวมันนอกรากก็จะได้เท่ากับสิบอ่า รากที่สามของแปดส่วนหกสิบสี่ รากที่สามของแปดส่วนหกสิบสี่ เราใส่รากให้มันเลย เนี่ย เหมือนกันกับสมบัติรากที่สองมันใช้ร่วมกันได้นะ แล้วก็ ถ้ามันหาร อันนี้จะใช้วิธีหารลงตัวหรือว่าจะใช้หารก่อนแล้วค่อยหาหรือว่าจะหาทีละตัวก็ได้คำตอบเหมือนกัน แต่ครูจะใช้ ในการหารากทีละตัวเนาะก็คือ รูทแปดส่วน รูทหกสิบสี่ รูทแปดเราน่าจะรู้นะรูทแปดคืออะไร อันนี้ครูลืมเขียนรากที่สามเนาะ รูทแปดก็คือ สองคูณสองคูณสอง ส่วนอะไรเนี่ย อันนี้ก็คือ สี่คูณ สี่คูณ ถ้าเรายังหาในหากำลังไม่ได้ เราก็ไปแยกตัวประกอบเหมือนเดิมนั่นแหละอ่าตัวนี้ก็จะได้อะไรครับ เศษก็คือ สองกำลังสามส่วนก็คือ สี่กำลังสามกำลังสามแล้วก็จะสามารถดึงออกมานอกรากได้เนาะแสดงว่าข้อนี้คืออะไรครับก็คือสองกับสองส่วนสี่ตัดทอนเหลือหนึ่งส่วนสองอ่านั่นเองมาดูข้อที่สี่กันบ้างลบยี่สิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใส่รากให้มันเนาะลบยี่สิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนี้จะไม่สามารถใส่เข้ามาอย่างนี้ได้นะเราต้องเอาข้างในเราต้องเอาข้างในรากแล้วเอาข้างในเป็นรากข้างนอกเป็นลบอ่าก็จะเป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็คิดเหมือนกันกับข้อที่สามก็คือคิดทีละตัวก็คือยี่สิบเจ็ดก็คืออะไรครับยี่สิบเจ็ดก็คือสามคูณสามคูณสามส่วนอะไรเนี่ยส่วนห้าคูณห้าคูณห้าอย่าลืมอย่าลืมเครื่องหมายข้อนี้เป็นลบอ่าสามคูณสามคูณสามก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับรากที่สามด้วยก็คือรากที่สามของสามกำลังสามส่วนรากที่สามของห้ากำลังสามเครื่องหมายคืออะไรครับข้อนี้ก็คืออย่าลืมติดลบไปด้วยแสดงว่าข้อนี้คืออะไรครับเศษกำลังสามส่วนกำลังสามแสดงว่าทั้งสองตัวนี้สามารถดึงออกมานอกรากได้เนาะก็ก็จะสามารถถอดรากได้เนาะก็คือลบอะไรครับลบสามส่วนห้าอ่านั่นเองอ่าส่วนเรื่องรากการหารากที่สามของจำนวนจริงก็จะมีประมาณนี้แหละในเรื่องต่อไปก็ครูก็จะสอนเรื่องรากที่ n ของจำนวนจริงอ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ